โอเคครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบกับช่อง PM4249 Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอ Wireless Microphone นะครับ ซึ่งก็จะมาไว้ทำคลิป ลงให้พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนสมาชิกที่กดติดตาม รับชมกันในช่อง PM4249 นี่แหละครับ ตัวนี้เป็น Wireless Microphone ทั่วๆไปนะครับ ก็หาซื้อมาจากร้าน ค้าออนไลน์นี่แหละ เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้นะครับ ใครอยากซื้อตามนะครับ ก็ ไม่มีแบรนด์นะครับ ไม่มียี่ห้ออะไรนะครับ เน้นประหยัดนะครับ สายประหยัดนะครับ ตัวนี้ซื้อมาประมาณ เกือบ500 บาทนะครับ400 กว่าบาทนะครับ แต่บางร้านก็ขายอยู่500 นิดๆนะครับ ตัวนี้จะมี ตัวแสดงผลเรื่องแบตเตอรี่ด้วยว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยนะครับ ตัวที่ซื้อมานี่เป็น Type C นะ ใช้กับ Android นะครับ ก็จะมีตัวส่งที่เป็นตัวไมค์2ตัวนะครับ ที่เสียบชาร์จอยู่ นะครับ แล้วก็ ตัวรับก็จะเสียบอยู่กับตัวโทรศัพท์ตัวที่บันทึกคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เสียงที่ได้ยินนี่ก็เป็นเสียงจากตัวไมโครโฟนตัวนี้เลยนะครับ
ที่ตัวเครื่องที่ว่าใช้งานอยู่เห็นไหมมีตัวรับเนี่ยเราจะมาเสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับ Type C นะครับมันก็จะกระพริบทำงานอยู่นะครับ อันนี้ตัวกล้องก็ถ่ายอยู่นะครับ นะก็เอามาเสียบเข้าแบบนี้นะครับ มันก็ connect กันเลยนะครับ ไม่ต้องติดตั้งแอปอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ถอดได้มี 33% เองแบบ ปกติมันจะแยกมานะครับตัวนี้ มันจะแยกมานะครับ แล้วก็ ตอนซื้อมาครั้งแรกเนี่ยก็ใส่มาในนี้ก็จริง แต่ว่ามันจะยังไม่ทำงานนะ ตัวกันชาร์จเป็นพลาสติกใสๆมาให้อยู่ที่ผมดึงออกไปแล้ว เมื่อกี้ลืมดึงให้ดูอยู่นี่ เป็นสีเขียวๆเล็กๆนะครับ เดี๋ยวให้ดู ยังไม่ได้ทิ้งไปไหน จะเป็นชิลป้องกันการ ก็คือของใหม่อ่ะนะครับ นี่ครับก็จะติดมาอย่างนี้นะติดกลับให้ดู นี่นะครับก็จะติดไว้อย่างนี้ ติดไว้อย่างนี้นะเราก็ต้องมาลอกออกก่อนนะครับ ลอกเสร็จปุ๊บเราก็จะ เอามา ตั้งชาร์จไป ไม่ลอกออกนะครับเวลาเรา สมมติว่ามันติดอยู่เงี้ย แล้วเราเอาตั้งเสียบเข้าไปเนี่ย มันจะไม่ชาร์จเห็นไหมไม่ขึ้นสีแดง
ก็อย่าลืมเดี๋ยว ชาร์จไฟไม่เข้า นะครับก็ต้องชาร์จก่อนนะก่อนใช้งานอันนี้ผม
ก็สังเกตดูว่าพอเราตั้งชาร์จ ไปปุ๊บมันขึ้นสีแดงก็จะไม่รับสัญญาณรับเสียงแล้วนะครับ ก็อันนี้ผมก็มาพูดตามในคลิปเอาให้ ตามหลังนะครับอันนี้ก็เป็นชิวอันนั้นนะครับกันลม นะครับเอาไว้เสียบตรงหัวไมค์นะครับให้มา2อันนะครับถ้าพื้นที่มีลมแรงนี่ก็ใส่ด้วยนะครับ
เนี่ยจะมี
พอดึงออกนี้จะรับสัญญาณแล้ว
ล็อก เสียบเข้าไปได้เลย นะ ง่ายได้ ครับกันลมได้ดีแล้วก็อันนี้ก็ไปเหน็บติด เดี๋ยวผมลองอันนี้ฮัลโหล1 2 3อันนี้ก็คือคุยจากไมค์ตัวนี้เลยนะเนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองติดไว้ที่เสื้อนะเวลาคุยอาจจะชัดเจน น่าจะ เริ่มใช้กับคลิปนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราก็ลมบ่อยเหลือเกินเลย เราก็จะปล่อยมันชาร์จแบตไปนะครับ เนี่ย ชาร์จได้แบตเพิ่งชาร์จเมื่อกี้นี้เองนะครับดูนะ 39% เอง โอเคแล้วก็ชาร์จไปนะครับ ส่วนตัวรับที่เสียบกับตัวโทรศัพท์นี่ต้องเป็น Type C นะ หาสาย Type C มาเสียบชาร์จที่ตัวมันได้นะครับตัวนี้ นะครับเนี่ย จะมีรูอยู่ตรงนี้ เอาไว้เสียบนะครับในกล่องมันก็จะเป็นลักษณะนี้ เขาก็จะให้ตัว ชิวมาอย่างนี้นะครับชิวก็จะเสียบมาอย่างนี้ สองข้างนะครับ นะในนี้ก็จะมีคู่มือนะครับอันนี้เข้าใจว่าเป็นสาย ชาร์จเนี่ย นะครับ ให้สายเดียวนะ นี่นะครับ Type A เป็นออก Type C ด้านหนึ่งเป็น Type A นะครับ ด้านหนึ่งก็ออกเป็น Type C ก็มีเท่านี้ในกล่องนะครับ กับราคา 400 ถึง 500 กว่าบาทแล้วแต่ร้านนะครับเดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้นะครับลองซื้อหามาใช้กัน นะครับ แล้วก็เห็นมีขายอยู่อีกราคานะแต่มันจะไม่มีจอ display บอกเรื่อง แบตเตอรี่นะครับว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอันนั้นเห็นขายอยู่ประมาณ100-200 เอง เป็นไมค์ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูว่า จะดีหรือเปล่านะครับผมเลือกตัวนี้เพราะว่าอย่างน้อยมันมีตัว display แสดงผลเรื่องแบตเตอรี่แล้วก็ดูจากราคาแล้วก็น่าจะระดับกลางๆไม่ถึงกลางนะครับอาจจะระดับล่างๆเลยแหละนะครับกลางๆเขาต้องเป็นพันนะ อันนี้ก็ลองหามาใช้ดูนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้เสียงเป็นยังไงบ้าง นะครับเดี๋ยวต้องไปฟังในคลิปเอานะ อันนี้ใช้ไมค์อยู่นะครับ นี่นะครับที่กล่องก็จะแสดงสัญลักษณ์การชาร์จ วิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเต็มคาดว่าน่าจะ สัญลักษณ์น่าจะแสดงทุกขีดเต็มนะครับ นี่นะครับ ตัวกล่องก็จะมีที่ชาร์จอยู่ด้านใต้เนี่ย Type C สำหรับชาร์จไฟเก็บเข้าที่กล่องนะครับ แล้วก็เอาตัว ส่งเนี่ยชาร์จเข้ากล่องอีกทีหนึ่ง นะครับคล้ายๆหูฟังพวก iPhone อะไรพวกนั้นนะหรือหูฟังบลูทูธรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ ที่มีกล่อง ก็ใช้งานแบบเดียวกันนะครับ ก็ลองดูนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้ก็ ไปลอง เลือกหา ซื้อมาใช้กันได้นะครับ โอเค ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โลโลโล นี่คือเสียงจากไมค์ Wireless Microphone 1 2 3 เดี๋ยวผมจะลองถอด ตัว รับออกนะ แล้วใช้จากเสียง อันนี้ถอดออกละ ไม่ใช้ไมค์แล้วนะ อันนี้ถอดตัว รับสัญญาณออกละ อันนี้ไมค์จาก ตัวโทรศัพท์ 1 2 3 4 5 ไม่รู้จะแตกต่างหรือเปล่า โอเคครับ สวัสดีครับ